ก็ฮัลโหลก็สวัสดีที่คนไทยที่ไปซื้อลำไยจากนอกโลกวันนี้ก็อยู่กับช่องน้ำโมมวยไทยนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว กิจกรรมก่อน นี่นะครับ แข่งจบแต่กิจกรรมยังไม่จบนะครับท่านผู้ชมเลยนะครับ คือกิจกรรมนี้ครับอยู่ครบ120นะครับ อยู่ครบ120ฟรีนะครับอะไรเนี่ยเป็นท่าทางนะครับท่านผู้ชม นะ แล้วก็ ป๊าป๊าท่าล่าไอเทมนะครับวันที่31พฤษภาคมมิถุนาส่วนท่าฟรีก็ได้เมื่อวานนะครับถึง31มิถุนายังมีโอกาสหลายวันอีก4วันนะครับถึงจะได้ ท่านี้นะครับเล่นครบ120นาทีคุณจะได้ท่านี้ไปเลยนะครับก็นะครับก็ไปฝากกันดูกันด้วยนะครับ แล้วก็ คินครบพบไอเทม ก็จะเป็น skin ปืนนะครับ คูณ5เลย5กล่องเลยนะครับ พวกปืนไรเฟิลพวกเนี้ย กอซ่า M4 VSS K98 ปืนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ก็อันนี้น่าจะกล่องศพนะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันกลิ่นมวยวะน่ะเสียงมวยอ่ะ มีแพนด้าเขาว่าแจกหนักนะฮะ ซึ่งผม ได้มาแล้วอันนี้เอ็นดู ซึ่งคนก็มีแล้วนะครับ อันนี้คือซึ่งคนมีแล้วนะ นี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับท่าใหม่ที่เขาแจกมาหมายความว่าท่านี้ครับ เฮ้ยคือเท่มากเลยอ่ะแบบ ต้องขายในราคาที่สูงอ่ะ เดี๋ยวนี้มันโคตรเท่เลยนะอันนี้ก็ท่าหวัดดีก็มีแล้ว ไม่ใช่ เนี่ยดูดิโคตรเท่เลยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด น่าจะขายแบบ เติม399เพชรได้เลยอ่ะ มันเท่นะ มันแจกฟรี เฮ้ย เยสอีโรอีกแล้วเหรอ ไม่ไหวเลยผมต้องจากแรงนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นแรงให้ท่านผู้ชมดู นะครับ ว่าผมอยู่ไดมอนด์3แล้วนะครับ ผมจะเล่นแบบหลายตาเลยแบบให้หนักๆเลย มาเล่นให้ท่านผู้ชมดู วันนี้นะครับเริ่มต้นเรียนออนไลน์นะท่านผู้ชมวันนี้เริ่มต้นเรียนออนไลน์นะครับซึ่งผมมาอัดคลิปนี้แสดงว่าผม เดี๋ยวบ่ายโมงผมก็จะเรียนนะครับผมก็ ให้พักกินข้าว1 ชั่วโมงผมก็เลยจะมาอัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ วันแรกนะ1 มิถุนายนนะ ครูใจดีอ่ะมากกว่าครูป.4 นะท่านผู้ชม เฮ้ยมันโอ้โหเฟี้ยวอ่ะไม่ไหวไม่ไหวอยากหมัดได้ไหมอยากขอหมัด เฮ้ยไอ้ชุบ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  ชุบหน่อย ไม่ไหวเลย ไม่ตื่นไม่ตื่น เฮ้ยเฮ้ย คนฝั่งนั้นก็มีโอ้ไม่ไหวเลยไม่ตื่นไม่ตื่น ไม่ตื่นไม่ตื่น โหเกือบแตก โอ้ ยอมครับยอม บอกเลยมันโหมกันแบบ โคตรเยอะ เนี่ยนะ ไดมอนด์3ละ ไอวอลผมก็เลือกสีแดงนะ ไอวอลแดง ตั้งให้ดูก่อน กดท่าฟรีไป แสดงว่าเขายังไม่ได้เนี่ยเขา ไอ้วอลมังกรน่าจะเป็นของแรนะครับแต่มันแจกฟรีอ่ะเออดี มันคือแรไปเลยนะ เกมบอกในคราวนั้นเดี๋ยวเผื่อมาแจกไอ้วอลลายมังกรนะ ซึ่งผมมี หาก่อน โอ้ไม่ไหว เอาละเอาใหม่ไหมล่ะ โอ้ไม่จริงอ่ะ โอ้โหแพ้ทุกที อาคลิป เฮ้ย ไอสามเบอร์3อ่ะมาช่วยกัน เบอร์3ก็มาช่วยเขาไม่ได้สายอะไรน่ะ สาย สุรา สายอสุรา เดี๋ยวผมจะเติมสิขั้นสูงเย็นนี้นะแต่ว่า รอก่อนนะครับว่าผมจะเติม กดทับฟรี จองมีแต่นี่กระโตจันน้องกันน้ำตาลทอง พี่เอาค่าคอนโดอยู่กับพี่แล้วมันลำคาญ นี่คือคนไม่มีนะเนี่ยโอ้โห วันเดียวใช่ไหม แอนผมน่าจะไม่มีนะ ถ้าอันนี้ ถ้ามีก็ขอให้คอมเมนต์นะครับ โอ้โหหัวแตกว่ะ เฮ้ยมันขึ้นอัดตัว โอ้แต่ว่า ห้าว เฮ้ย เฮ้ยใครก็ได้ ดักมันหน่อย ให้นี่เขาชุบก่อนนะครับ เฮ้ยมันไหวเปล่า
คือผมก็กำแพงโรยอยู่แล้ว
เฮ้ย
คือผมก็กำแพง
แค่นี้มันสู้ไม่ได้โอ้สวย
ตายไม่ช่วยเลยเลย
คือผมชอบท่าฟรีผมติดกินกับการกดแล้วมากเลยนั่นน่ะ แบบดูเลย เนี่ยผมชอบติดเลยอ่ะแต่คนอยากมีคนคนเดียวในโลกอ่ะนะ ในสังคม Free Fire อ่ะ มันต้องหากมาหรือว่าน้องจะทน ถ้าเรากดแล้วมันจะเท่ากับนี้นะ แบบจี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  เฮ้ยเท่ว่ะ เฮ้ยมันนำไป2-1แล้วนะ เดี๋ยวนี้จังหวะนี้ เรียนผมเลย บ่ายโมงตอนนี้
ลูกกินแล้วพี่
ยังเลย ผมเรียนออนไลน์ เฮ้ย ไอ้ตาลอยู่ไหนอะ กับไปเชียร์จริงกันมันเฮ้ยไม่มีใครกดท่าอะไรอย่างนี้อยู่ ต่อก็พี่จียอนเนี่ยก็นะก็แต่ต่ออยู่กับพี่มันลำบากนะ เฮ้ยแสดงว่าย่อเขาแสดงว่าเป็นคนจีนนะ จริงๆ Free Fire อาจจะมีของคนจีนแต่ไม่เคยเห็นท่านี้ไง มันแจกฟรีด้วยนะ
คนนั้นอะไรข้างใน
โอ้ไม่เห็น ไม่ได้แบกผม หาก่อนนะ เฮ้ย ไปกดไอวอลกัน เฮ้ย เอาว่าไม่มีการซ้ำนะ สวย
จะหมา อยู่หลังไอ้วอ ยังบ่ต้องไล่ไล่เด้อ
ส่งอีโมจิให้
จริง
ไอวอลสีแดงอนาถนะ ก่อนนะ มันอยู่ไหน ไปกันที่ เฮ้ย สู้กันโคตรมันนะ เงิน7,000แล้วท่านผู้ชมซื้ออะไรก็ได้สิกา ถ้าดัมเบิลคิว ว่าไม่ไหวแล้ว อุ้ยโอ้โหเลย บ้านขายระเบิดเขาเรียกครับ เหมือนศัตรูจะรู้นะ เรามาสองตีอะไรตรงนี้นะครับ คำท้าคือ
วางอยู่ไม่ได้ ลงไปเลย มันปี้เลย
เฮ้ย
นั่นมันอย่างนั้นมันปี้เลยใส่แล้วออกฟ้าดวงไทยออกฟ้าดวงไทยมันตี ออกฟ้าดวงไทยมันดังปี้เลย
เฮ้ย
บนหลังคา
จังหวะนี้ 1-1ครับ
โอ้ยอย่าไป มาเท่าไหร่
เอาอะ
แม่เอ้ยมันจะทำไมกินได้นี่ถ้าเท่า ตายเลย ไอ้หมูนี่เชียงแตกตอนนั้นยังไม่แก่ดี มันแก่แล้วเดี๋ยวมาเลยนะ
จับซองแล้วแอบ
มันถูกฝนตอนนั้นจึงยุบ
มันมี
เดี๋ยวให้ยุบตอนที่เดินมาไม้ พยายาม ไปกดลง
มันรู้ไหมว่ามันอยู่ไหนวะเนี่ย
กดลงต่ำๆกดลงน้ำเลย
เฮ้ย
เอาขอไปกดลงน้ำเลย
เฮ้ย ตึงนะท่านผู้ชม โอ้แพ้เลยท่านผู้ชมมันไก่ท่านผู้ชม ทำไมวะทำไมสู้ไม่ได้ถ้าเป็นผมนะผมชนะมันแล้วอ่ะ แต่เผลอไปเสี่ยงตายอะครับน่าจะใช้หมัดนะ พวกนี้มันกระจอกนะท่านผู้ชม มันก็อย่าไปคบนะ เนี่ยเสียดายโอกาสเลย โอ้ ยไม่ไหวนะ มันไม่ดี อ๋อมันรับไม่ได้อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ เอาเอ้ย เตือนกับทีมนะไก่นะท่านผู้ชม